สวัสดีครับ ก็มาพบกับช่องทโรกราฟสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดคุยถึงเรื่องราวที่น่าสนใจในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ซึ่งก็ต้องเรียกว่าเป็นสัปดาห์ของตัวละครสีทองกันจริงๆ เรื่องแรก VC Next Kamen Rider Geats กับการปรากฏตัวของ Kamen Rider Geats สีทอง Kamen Rider Dooms Geats ในช่วงท้ายของตัวอย่างของ VC Next เราก็จะได้เห็น Ace ในผมสีขาวที่ในมือของเขาได้ถือ buckle ที่มีสีทองอยู่ ซึ่งเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาก็ได้เปิดเผยกันแล้วว่า buckle นี้มีชื่อว่า Doomsgeats Lace Buckle ซึ่งเขาจะใช้มันแปลงร่างเป็น Kamen Rider Dooms Geats ในส่วนของชุดก็เดากันได้ไม่ยากว่าย้อมมาจาก Kamen Rider Cross Geats นั่นเอง ทีนี้หลายๆคนก็อาจจะกำลังสงสัยว่า Kamen Rider Dooms Geats นับเป็นไรเดอร์คนใหม่เหมือนกับ Kamen Rider Cross Geats หรือเปล่า จริงๆ ข้อมูลในตอนนี้ก็ยังออกมาไม่แน่ชัด แต่ในเว็บ Official ก็ได้อธิบายกันว่า Doomsgeats ก็คือร่างฟอร์มใหม่ที่เปล่งประกายสีทอง แคปชั่นที่อยู่บนภาพโปรโมทของ DX Doomsgeats Race Buckle ก็เขียนเอาไว้ว่า พลังใหม่ที่เปล่งประกายสีทอง แปลงร่างเป็น Doomsgeats ก็เรียกว่าค่อนข้างเน้นกันนะครับ ว่าเป็นพลังใหม่และร่างฟอร์มใหม่ ปกติแล้วถ้าเป็นไรเดอร์คนใหม่ก็มักจะพูดกันไปเลยว่าไรเดอร์สีทอง หรืออะไรแบบนั้น ก็เลยทำให้พอคาดเดากันได้ว่า Doomsgeats ก็น่าจะเป็นร่างใหม่ของเอสกันนี่แหละ แต่ก็มีจุดที่น่าสนใจก็คือ ชื่อของร่างฟอร์มนี้ Doomsgeats ก็เรียกว่าดูไม่เป็นฝั่งพระเอกกันซะเลย และในส่วนของการแปลงร่างก็จะเป็นเสียงพูดว่า Judgment Boost ก็เลยทำให้คนดูอย่างเราๆก็คิดกันไปว่า Doomsgeats ก็น่าจะเป็นตัวร้ายหลักของ VC Next กันนี่แหละ แต่ที่มาที่ไปของร่างฟอร์มนี้จะเป็นยังไง ก็คงต้องรอติดตามกันอีกทีนะครับ นอกจาก Kamen Rider Dooms Geats แล้วก็ยังได้มีการเปิดเผยเพลงประกอบจากภาคนี้กันอีกด้วย ซึ่งก็จะใช้ชื่อว่า Creators ที่จะร้องโดยยูนิต Players ซึ่งยูนิตนี้ก็จะประกอบไปด้วย 5 ตัวละครหลักของเรื่อง Ace เควะ มิจินากะ เนอง และซึมุริ ซึ่งตัวเพลงแบบสั้นก็ได้ปล่อยออกมาให้ฟังกันแล้วนะครับ ก็เรียกว่าชื่อภาคยังไม่มา แต่เอาเพลงไปฟังก่อนละกัน ถัดมาก็เป็นเรื่องราวของฮีโร่ที่มีสีทองเหมือนกัน กับอัศวินหมาป่าทองคำกาโร่ที่กำลังจะมีภาคใหม่หลังจากห่างหายกันไปนานถึง 4 ปี ซึ่งภาคใหม่นี้ก็จะใช้ชื่อว่ากาโร่ผู้สืบทอดแห่งเหล็กไหล ในตอนนี้เรื่องราวของอัศวินหมาป่าทองคำกาโร่ได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง โดยมีโดไกริวกะเป็นตัวละครหลักเหล็กไหล หรือฮางาเนะที่อยู่ในชื่อเรื่อง เป็นคำที่สำหรับเรียกชุดเกราะที่สวมใส่โดยอัศวินนิรนามที่ปรากฏในผลงานก่อนหน้านี้ และในผลงานครั้งนี้ พวกเขาจะกลายมาเป็นตัวละครที่ถือกุญแจสำคัญของเรื่องราว กาโร่ผู้สืบทอดแห่งเหล็กไหล ก็มีกำหนดออกอากาศในช่วงเดือนมกราคม ปี 2024 นี้นะครับ และตัวละครสีทองสุดท้ายที่เปิดตัวกันมาแบบเซอร์ไพรส์เพราะวันก่อนยังมีข่าวลือกันอยู่เลย กับภาพอย่างเป็นทางการของ Kamen Rider Legend ซึ่งเขาจะปรากฏตัวครั้งแรกใน spin-off ของ Kamen Rider Gotchard ที่มีชื่อว่า Kamen Rider Gotchard vs Kamen Rider Legend ที่จะสตรีมมิ่งผ่านทางช่อง YouTube Official ของทางโตเอะโดยตอนแรกจะเริ่มในวันที่ 5 พฤศจิกายนนี้ ส่วนตอนที่ 2 ก็จะมาในวันที่ 26 พฤศจิกายน visual นี้ก็จะมาพร้อมกับคำโปรยที่ว่าเรวะไรเดอร์เร็วไป100 ปี ซึ่งคำโปรยนี้ก็เป็นการล้อเลียนกับ visual แรกของ Kamen Rider Decade ที่บอกกันว่าเฮเซไรเดอร์เร็วไป 10 ปี และโลโก้ของ Kamen Rider Legend ก็ยังมีความอ้างอิงกับ Kamen Rider Decade กันอีกด้วย นอกจาก Kamen Rider Legend กับ Kamen Rider Gotchard แล้ว เราก็จะเห็น Ride Kemi Card ที่เป็นของรุ่นพี่กันอีกด้วย และ Ride Kemi Card สีทอง ที่เป็นของ Kamen Rider Legend ในส่วนของ teaser สั้นๆ ที่ถูกปล่อยออกมา ก็เป็นการเผยรายละเอียดชุดของ Kamen Rider Legend ซึ่ง teaser ตัวนี้ก็ยังคงกำกับโดยคุณฟูรุยะโรบิน ผู้รับบท Storious ใน Kamen Rider Saber นั่นเอง ซึ่งจากรูปลักษณ์ก็ต้องบอกว่าใกล้เคียงกับภาพหลุดที่ออกมาก่อนเรื่องฉายกันมากๆ ตรงตามที่แหล่งข่าวบอกกันเลยนะครับ ว่าภาพนี้เป็นภาพเอกสารภายในของโตเอะซึ่งจาก visual ก็ทำให้เราพอจะรู้ว่า keyword ของคาเมเดอร์ตัวนี้ก็คือคำว่า gorgeous หรืองดงาม ซึ่งก็ตรงกับชื่อที่อยู่ในภาพหลุดนะครับ ก็คือ Gorgeous Decade ในส่วนของเข็มขัดก็ตรงตามข่าวลือเช่นกัน ว่าจะมีลักษณะเหมือนกับ Decade Driver ผสมกับ Beast Driver และก็ใช้การ์ดแค่ใบเดียว แหล่งข่าวก็บอกกันว่าจะยังคงให้เสียงโดยคุณมาร์คโอคิตะ ผู้ให้เสียงของ Decade Driver และ The End Driver ซึ่งตัวเข็มขัดก็จะวางจำหน่ายในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ ก็น่าจะตรงกับช่วงที่สตรีมมิ่งตอนสุดท้ายพอดี แล้ว Kamen Rider Legend จะปรากฏตัวในทีวีซีรีส์กันเมื่อไหรแหล่งข่าวก็บอกกันว่าเขาจะมาในช่วงเดือนธันวาคมนะครับ ทีนี้ก็เหลือแค่มารอลุ้นกันแล้วนะครับ ว่าใครที่จะเป็นคนแปลงร่างเป็น Kamen Rider Legend แล้วก็มาส่วนของข่าวลือกันบ้าง ข่าวแรกก็บอกกันว่ารินเนะหรือนางเอกของเรื่องก็กำลังจะได้แปลงร่างเหมือนกัน ซึ่งเข็มขัดของเธอคือ Gotchard Driver แบบติดตั้งอุปกรณ์เสริม อุปกรณ์เสริมชิ้นนี้ก็จะมาพร้อมกันกับแหวน ซึ่งแหวนจะสามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ได้ด้วยลูกเล่นแม่เหล็ก ตรงนี้อาจจะยังไม่แน่ชัดเท่าไหร่ แต่เหมือนกับว่าพอสแกนไปแล้ว ตัวอุปกรณ์ก็จะเด้งออกมาได้นะครับ ในชุดนี้ก็จะมาพร้อมกับ Ride Kemi Trading Card 6 ใบ และก็แน่นอนว่าขายผ่านทางเว็บ P-Bandai และมีกำหนดส่งสินค้าในช่วงเดือนมีนาคมปีหน้าไรเดอร์คนนี้จะปรากฏตัวหลังจากการวางขายของ Ride Kemi Trading Card Phase 02 ที่ก็มีข่าวกันว่าจะวางจำหน่ายในวันที่ 4 พฤศจิกายน ในส่วนของราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ 6,000 เยน ถัดมาเหล่านักเรียนของเรนคิน Academy ก็จะได้แปลงร่างเช่นกัน ซึ่งพวกเขาก็จะใช้เข็มขัดแบบผลิตจำนวนมาก และสามารถแปลงร่างได้ด้วยการใส่การ์ดเพียงหนึ่งใบ ฝั่งคนดีแปลงร่างกันได้เยอะแล้ว มาถึงฝั่งตัวร้ายกันบ้าง ที่ก็บอกกันว่าจะมีเข็มขัดเส้นใหม่ที่มีชื่อว่า Dread Driver ซึ่งเข็มขัดเส้นนี้จะใช้ไรเคมีการ์ด3ใบในการแปลงร่าง ซึ่ง 2 ใน 3 ก็คือเวอร์ชันอัปเกรดของ Steam Hopper และการแปลงร่างนี้ก็จะต้องใช้การบูชายัญเคมี ตัวเข็มขัดก็สามารถเก็บการ์ดได้ถึง 10 ใบ และก็จะมีไฟ LED ถึง 40 ดวง และด้วยการใส่ไรเคมี Trading Card ที่แตกต่างกัน ก็จะทำให้หมายเลขที่ขึ้นมาบนจอ มีหลากหลายรูปแบบ เข็มขัดเส้นนี้ก็แน่นอนว่าวางขายผ่านทางพรีบันไดเหมือนเดิม ในส่วนของราคาก็บอกกันว่าจะอยู่ที่ประมาณ 10,000 ถึง 12,000 เยน และมีกำหนดการจัดส่งในช่วงเดือนมีนาคมปีหน้าเช่นกัน ซึ่งแหล่งข่าวก็ยังคาดการณ์กันอีกว่า ในต้นปีหน้า เรื่องราวของคาเมนไรเดอร์ก็อตชาร์ดก็น่าจะเข้มข้นกันยิ่งขึ้น เป็นยังไงกันบ้างครับ กับเรื่องราวในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เรียกว่าเน้นกันไปที่ตัวละครสีทองกันหมดเลย แล้วคนอื่นๆ มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคาเมนไรเดอร์ดูมสกีสจะเป็นคนดี หรือเป็นตัวร้ายของเรื่อง และยังมีใครรอคอยภาคใหม่ของ GARO กันบ้างหรือเปล่า แล้วใครที่จะมาแปลงร่างเป็นคาเมนไรเดอร์เลเจนด์จะเป็นตัวละครใหม่ หรือจะยังคงเป็นคาโดยะซึคาสะก็ลองมาพูดคุยกันในด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ